ดีเพื่อนชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ หรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เป็นการอ่านทั่วไปเรื่องราวสลับกันได้ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้น และเป็นการอ่านแบบตะวันตกช่วงวันที่เหมือนกับของไทย ส่วนการตรวจสอบลัคนากรุณาตรวจสอบด้วยตนเองที่ Google นะคะ มันก็จะมีแบบ คือมันจะแตกต่างกันแบบไทยกับแบบตะวันตก คือสมมุติว่าถ้าคุณ เอ่อ ไปมีดาวจันทร์อยู่ที่สมมตินะ ไปมีดาวจันทร์อยู่ที่ราศีมีน ในแบบตะวันตก แสดงว่าดาวจันทร์คุณไปอยู่ในราศีกุม โอเค ใช่ไหมมีความแตกต่างกันอยู่ แต่ในเรื่องของ ascendant หรือว่า เอ่อลัคนาเนี่ยปุ้นคิดว่าต้องไปเช็ค ต้องไปเช็คนะ ด้วยตนเอง โอเค ทีนี้ไพ่หลักของคุณเป็นไพ่แปดถ้วย บอกไว้เลยความสัมพันธ์นี้ toxic มาก เป็นความสัมพันธ์ที่ มีคนควบคุม มี control freak อยู่ในนี้ เป็นพวกเอ่อเอาแต่ใจตนเอง แล้ว ตัวคุณเองก็แบบว่า สามารถ เขาเรียกว่าอะไร มีความสุขได้ในท่าเอ่อยังคงมีความสุขอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เหมือนคุณแบบว่ายังหาจุดที่ โอเค ไพ่คุณนะห้าไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าแล้วเป็นไพ่สามถ้วย คือคุณมีความสุข เพราะนี่น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนวไม่เก่ามากไม่ใหม่มาก โอเค แล้วไพ่สามถ้วยคือไพ่ของความสุขงานเฉลิมฉลอง เนี่ยเห็นไหมเป็นไฟหนึ่งไม้เท้า ทีนี้เนี่ย Five of Wands คือเรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ปะทุอยู่อะไรประมาณนี้คนหลายๆคนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ความวุ่นวายนั่นแหละ แต่คุณยังหาความสนุกได้ยังมีความสุขได้ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณไปรู้อะไรมาหรือว่า feel อะไรสักอย่างคือรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งว่าตัวเอง กำลังจะมีความสุขนะอะไรอย่างงี้ไพ่เขาคนนี้ของคุณนะ เท่าที่เห็นนะ บางท่านคุยกับชาวราศีเมษราศีมังกรประมาณนี้ หนักไปทางธาตุไฟธนูสิงห์ เอ่อโอเคไพ่เขามีไพ่ The Devil Judgment เป็นไพ่คิงถือดาบ ช่างเป็นตัวเลือกที่ ท้าทายคุณมากเหลือเกิน เพราะว่าไพ่ไพ่ห้าไม้เท้าในตัวคุณเนี่ยทำให้รู้สึกว่าคุณแบบเพิกเฉยกับเรื่องดราม่าต่างๆ คุณพยายามบอกตัวเองให้มีความสุข ให้มองโลกในแง่ดีประมาณนี้อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงอยู่กับครอบครัว ทีนี้ไพ่เขาคนนี้ค่อนข้างแรง ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะ นับเป็นการตัดสินใจเลือกคน ที่ผิดพอสมควร และยิ่งมีไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่มีหลักด้วยเนี่ยบอกเลยความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะอยู่เป็น ความสัมพันธ์สุดท้ายของชีวิตโอเค เพราะว่ามันจะผ่านเหตุการณ์ที่แย่แย่แย่ไปโดยตลอด เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเหมือนดื่มยาพิษทุกวันน่ะ มันรอวันรอวันที่แบบว่าไม่ใครก็ใคร มีความเข้มแข็งมากพอที่จะเดินจากไป แต่ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีอะไรให้คุณรู้สึกปลอดภัยนะ มันมีอยู่บ้าง แต่ว่าภาพรวมของของของความสัมพันธ์นี้แล้วมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดี โอเค ความสัมพันธ์นี้ มันแย่เพราะว่าทัศนคติเขา ไม่ค่อยดี เป็นพวก เอ่อตัดสินใจอะไรเองด้านเขาแล้วคุณมักทำอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยได้ คือคุณให้เขาจัดการ แล้วแต่ละสิ่งที่เขาจัดการคือเย็นชา โหดเหี้ยมอำมหิตมากเลย บางท่านคุยกับชาคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเอง พวกราศีกุมกุมเงี้ยมีไหม กุมตุลเมถุนอะไรเงี้ย พวกใจร้าย พวกขี้เบื่อ พวกจุกจิกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าไม่แปลกใจเพราะมีไพ่ The Emperor อยู่ในที่นี้ ในแนวโน้มมี The Emperor King ถือไม้เท้า และมีไพ่สองดาบ คือปุ้นเห็นใครสักคนในที่นี้ค่อนข้าง selfish เล็กน้อย ไม่น้อยเลย selfish แปลว่าคนที่รักแต่ตนเอง เห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้ คือไม่ได้ อยากจะแก้ไขหรือหลับหูหลับตา ใช่ หลับหูหลับตาใช้คำนั้นได้เลย มันทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นพิษมากเลย King ถือดาบ The Devil The Emperor และแปดถ้วย คือแบบ อึดอัดพอสมควร ทั้งสองฝ่ายหา ทางออกให้กับเรื่องนี้ไม่ได้ ทีนี้มีคนที่รู้สึกว่าถูกต้องการอยู่ในนี้ แล้วเขาใช้ความรู้สึกเนี้ยมาเอาเปรียบทุกๆฝ่าย คือเมื่อคุณอยู่ในจุดที่ถูกต้องการจากหลายฝ่าย คุณจะรู้สึกแบบ นั่งอยู่บนโทรนบนแท่นของตนเองแล้วรู้สึกแบบ เป็นคิงเป็นราชาอะไรประมาณนี้ โอเค ทีนี้ดูไพ่ชาวราศีกุมเพิ่ม ขอไพ่ชาวราศีกุมเพิ่ม ใครในที่นี้ enjoy drama ด้วยนะคะ ไพ่คุณเพิ่มมีไพ่คิงถือถ้วย มีไพ่สิบเหรียญ มีไพ่สามดาบ น่าจะเป็นเรื่องราวของหลายคนอยู่เหมือนกัน ความเจ็บปวด การเลิกรา การเลิกกันไปแล้วก็กลับมา กลับมาแคร์สิ่งนี้ กลับมาแคร์คุณ อะไรประมาณนี้ เพราะว่า เพราะว่าปุ้นเห็นว่าชาวราศีกุมบางท่าน ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขาสลับกันได้นะ ใครสักคนหนึ่งในที่นี้พยายาม พยายามแก้ไขสถานการณ์ ในแบบที่แก้ไขตนเองที่แบบว่า ลุกขึ้นมาแคร์ใครสักคนหนึ่งอะ โดยที่ผ่านมารู้สึกทำเขาเจ็บแล้วก็มาแคร์เขาทีหลังอะไรประมาณนี้ แล้วยังคงมี การมองหาอาจจะมีการมองหาเพื่อนใหม่ใครคนใหม่ในอนาคตได้อีกต่างหาก สิบเหรียญ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ทำแบบนั้น เพราะว่า เพราะว่าเหมือนตัวคุณเองอะใส่ใจแค่บางช่วงเวลา บางช่วงเวลาก็ไม่ใส่ใจ แต่ว่าเหมือนคุณที่ เหมือนคุณด้วยนะ ชาวราศีกุมที่ enjoy กับดราม่าที่เกิดขึ้น ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นประมาณเนี้ยนะ ดู เอ่อ ไพ่เขาคนนั้นของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ เป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่ The Empress บางท่านคุยกับชาวราศีมีน ราศีธนู และเป็นไพ่ The World คนคนนี้ค่อนข้าง enjoy กับทุกสิ่งที่มี ไม่ว่าใครจะบอกรักเขาชอบเขา เขารู้สึกโอเคมากเลย แล้วเขาก็ อย่างที่ปุ้นบอก selfish เห็นแก่ตัว ก็จะใช้ ก็จะเอาเปรียบทุกๆคนประมาณนี้ เพราะว่าเขามีไพ่ The Empress แล้วเขามีไพ่ The Fool เขาอยู่ในจุดที่ on top มาก อยู่บนจุดที่สูงที่สุดของโลกใบนี้ อยู่ในจุดที่ทุกๆคนมาบอกรักมาบอกความในใจ เอ่อ เขาไม่ยอมนะ ปุ้นไม่เชื่อว่าเขาจะยอมจบวงจรนี้ เพราะว่านี่คือวงจรแห่งความสุขของเขา โอเค เรื่องราวพวกนี้สลับกันได้ ทำไมปุ้นถึงบอกว่าเขามีความสุขเพราะเขาเป็น The Empress กับ The Fool The Empress คือคนที่มีคนถูกสนใจมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์ แค่รู้สึกไม่ต้องทำอะไรก็มีคนชอบแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี เขาเป็นตัวเลือกที่ดี ทีนี้มันมี World เขาไม่ยอมจบวงจรใดทั้งนั้น จนมันกลายมาเป็น getting toxic คือมัน toxic มากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ด้วยการที่มันไม่ยอมปล่อยไป ประมาณนี้ หนูไพ่แนวโน้มในอนาคตอะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ เรื่องราวพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดในมีนา เกิดเมื่อไหร่ก็ได้ โอเค แปดดาบ ใช่ มันเห็นคนปิดหูปิดตา เป็นคนที่เก็บกุมความลับไม่ยอมพูดไม่ยอมตอบคำถาม เป็น The Tower แล้วความลับแตก ความลับแตกอยู่ดีไม่ว่าจะพูดหรือไม่พูด เพราะว่าความลับจะแตกอีกแล้วเหรอ Two of Cups ใครสักคนหนึ่งความลับแตกตรงที่นี้อาจจะเกิดขึ้นไปแล้วในบางเคสในบางท่านที่ดูอยู่ คือเขาอาจจะไปมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น โดยที่ราศีราศีกุมเอง คุณกลายไปเป็นคนที่เขามาชอบ คนที่เขามามาเพิ่งค้นพบคุณเจอเนี่ย แล้วคุณไปเป็นคนที่สามของเขา หรือว่าเขาไปมีคนที่สาม แล้วความสัมพันธ์นี้ยังคงจะดำเนินต่อไป เพราะว่าตัวเขาคนนั้นของคุณ เขาเก็บคุณไว้เป็นความลับ คุณก็จะอยู่กันแค่สองคนในนั้นแหละ แล้วคุณก็จะอยู่ไปแบบว่าเจ็บไปรักไป Justice หนึ่งดาบ The Tower ใช่เลย หนักมาก เพราะว่ามีความแตกเรียบร้อยแล้ว มีคนที่แบบว่านอกใจไปมีคนอื่น เราไม่ยอมปล่อย connection นี้ไปด้วย ตัวคุณเอง ไพ่หนึ่งใบให้คิงถือถ้วยซิ เขา seems care คือเขาดูเหมือนแคร์คุณนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า real um star เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ คุณน่าจะเป็นเหมือน เขาชอบคุณ แล้วคุณก็ชอบเขา แต่ความสัมพันธ์มันอยู่กันในในในระยะปลอดภัย โดยมีคำว่าเพื่อนมาเป็นฐานรอง พยายามประคับประคองไปในแบบที่ทำให้ทุกๆวินาทีที่ได้คุยกันมีความสุขให้มากที่สุด แม้ว่าจะเป็นสามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ไพ่หนึ่งใบให้ไพ่ห้าไม้เท้า เป็นไพ่สามไม้เท้า พวกคุณมีช่วงเวลาที่ลำบากมากเลยในการพูดความในใจ เมื่อมันพูดความในใจไม่ได้ สถานการณ์อะไรพวกนี้มันยังคงดำเนินต่อไปในแบบที่อย่างที่ปุ้นบอกระยะปลอดภัย แต่ว่าไพ่เมนหลักเป็นไพ่แปดถ้วย เป็นไพ่แปดแปดถ้วย ถึงแม้ว่ามันจะโอเค แต่อย่างที่ปุ้นบอกอะ ภาพรวมของความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่ไม่ positive เป็นอะไรที่ติดลบนะคะ ไม่ได้มีความสุขมากขนาดนั้น คุณสัมผัสได้อยู่แล้วว่าคุณไม่ได้มีความสุขที่สุด โอเค มันอยู่ได้เพราะว่าความเข้าใจ ความอดทน ประนีประนอมไกล่เกลี่ย ชีวิตของใครของมัน แต่เวลาคุยกันมีหรือพบกันมันมีแต่ว่ามีแต่ความสุขอะไรประมาณนี้ บางท่านคุยหนักไปที่ธนูจริงๆ Temperance เก้าเหรียญ เมื่อธนูบางท่านนะ ถ้าเป็นธนูหรือใครที่ทำตัวเหมือนธนูอยู่ในตอนนี้ เมื่อคุณคุยกับคนแบบนี้ คนที่เขา คือธนูเนี่ย เมื่อถึงจุดๆหนึ่งเขาจะไม่คิดว่าการนอกใจหรือว่าการมีใครสักคนหนึ่ง คือธนูจะทำดีที่สุดเมื่อเขารักใครสักคนหนึ่ง แต่ถ้าเขารู้สึกว่าคนคนนั้นยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีอาการดึงตัวเองกลับไป เขาจะมีกำแพง เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมเสียอิสรภาพของตัวเองไปด้วย ทีนี้ความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นไพ่ The Hangman มันก็เลยไปกันแบบอึดอัดทุลักทุเล ไปกันแบบปิดปากไม่ยอมพูดอะไรประมาณนี้ แล้วต้องยอมรับกับสภาพที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นชาวราศีกุมเองที่ต้องยอมรับกับสภาพที่เกิดขึ้น และคุณสู้อะไรไม่ได้นะคะ แล้วคุณพูดอะไรไม่ได้ด้วย มัน มันแย่ห้าดาบ เพราะว่าทุกฝ่ายมีเหตุผลของตนเอง ทุกคนถือเหตุผลเป็นของตนเอง ทุกคนถือความผิด โอเค แล้วเขาจะไม่มีเหตุผลมาอะไรอธิบายนะ คิงถือเหรียญ ไม่มีเลย แต่ปุ้นเชื่อว่าเวลาคุณจะไปราศีกุมลัคนากุม โอเค ปุ้นเห็นละ คุณคุยกับคนที่ค่อนข้างขี้เบื่อหน่อย แล้วใจร้อน คุณเองอาจจะเป็นคนที่ใจร้อน แล้วคุณกลัวเขา คุณกลัวเขา เพราะว่าปุ้นคิดว่าเขาน่าจะเป็นพวก control freak จริงๆ เป็นพวก ไม่ได้ครอบงำนะ แต่เขาเรียกว่า narcissist อะไรสักอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษอะ มันไม่ใช่แบบสั่งให้ทำอะไรต้องทำ แต่เป็นพวกแบบใช้ emotion ความรู้สึกมา control เนี่ย ทำให้คุณรู้สึก อ่า ต้องไปอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย อะไรประมาณนี้ พูดถึงความสัมพันธ์ยังคงดำเนินต่อไปในแบบที่เครียดมาก ใครสองคนกำลังถือสอง choice แล้วไม่เลือกด้วยปิดหูปิดตา คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่าคนหนึ่งก็ดูแล take care เก่งมากเลย แต่ว่ายังเปิดใจให้ไม่ได้ ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เปิดใจให้เขา แต่ปฏิบัติต่อเขาดีมากอดทน ทำทุกอย่างให้กับเขา แต่แต่คุณแต่คุณเองก็ปิดใจนะ เป็นความตั้งใจของคุณเองที่ไม่เปิด โอเค เพราะมันเกิดจากเหตุการณ์ซ้อน การคบซ้อน รักซ้อน ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไป แต่ปุ้นจะบอกว่าเขาก็ชอบคุณแหละ เขาก็ชอบคุณ แต่คุณห้าม take คนนี้ serious เพราะว่า serious ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่ปุ้นบอกแรกๆ ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์สุดท้ายของชีวิตคุณรู้อยู่แล้ว หลายสายตาจ้องมองคุณนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองถูกเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าภายใต้ประตูที่ปิดอยู่คุณก็เป็นตัวเลือกเช่นเดียวกัน แล้วคุณก็เป็นความลับ เขาจะคุยกับคุณเงียบๆสองคนนั่นแหละ เพราะว่าเขาอาศัยว่าคุณน่าจะชอบเขามาก The Lover Strength Moon บางท่านคุยกับมีน เมถุน สิงห์ ใครก็ได้ คุยกับใครก็ได้ บางท่านคุยกับชาวราศีกันย์ พวกที่มีโลกส่วนตัวสูงเนี่ย พวกที่ไม่ยอมพูด ไม่ยอมอธิบาย เพราะจะให้อธิบายก็โกรธประมาณนี้ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic มากเลย ดู อี พี ที่แล้วสิ ดูเหมือนดีใช่ปะ พอมา อี พี นี้รู้สึกเหมือน โชค โชค โชคแบบว่าเล่นตลกที่ต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ คุณถูกครอบงำ แล้วตัวคุณเองก็พยายามมองโลกในแง่ดีนะ แต่ก็เจ็บไปรักไป อย่างที่บุ้นบอกสุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่รอดหรอกค่ะ คุณกับเขา แต่ณวันนี้หรือในอนาคตอันใกล้นี้ เรื่องราวมันจะเป็นประมาณนี้ อยากให้คุณพึงระมัดระวังและอยู่ในระยะปลอดภัย โอเค ชาวราศีกุมลัคนากุม วันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ ขอบคุณมาก กดไลค์ Subscribe ด้วย วันนี้ไปก่อน บาย